วิแตกวิแตก
ไอ้โป๊เอาตัวนี้เลย
วิแตกวิแตกไอ้เหี้ยแม่งยิงกูอย่างคมเลย
เอาดิเอาตัวขาว
เฮ้ยพี่
ตัวขาวตัวขาวเทพ
หัวเก็บเพชร
หัวเทพ
สวย
ไม่มีปืนไม่มีปืนโฟ
โอ้พี่หาปืนมาดิผมมีแม็กมินสามสิบอันเนี่ยแตก
ตัว
โอ้โหในห้องโอ้ปืนแม่งอย่างแรงกูไม่อยาก
จับเติมมันนะมัน
หัวสองหัวสองหัวสองตัวสองตัวในห้องในห้องในห้องช่วยด้วยในห้องยิงมันทีเฮ้ยแตกเฮีย
ด้านนอกบ้านนอกบ้านนอกบ้าน
เฮียตัวห้าพันถึงยังวะตัวนี้
เจ็บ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 โกแวนยิงเวนแวนยิงยิงเยอะเยอะเยอะเจ็บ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 แล้วเจ็บแตกแตกแตกโอ้กูแตกว่ะระเบิดเลยมาเอาดำมา
ไอ้เหี้ยโอ้แม่งตบเฉย
เอาเอาไหมโฟเอาไหมเอาไหมดักหน้าโซนไหมโฟ
ปล่อยมันพี่ปล่อยมันไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวกูยิงแม่งด้วย
โฟเอาไหมกูได้จับกูมีดำ
เล่นดำ
เราไม่ไปเอาดำวะ
นี่นี่นี่
สวยแล้วสวยแล้วมา
แวนมันทำอะไรกูเนี่ย
ตัวหัวแตกเก็บเก็บไปหน่อย
เลยเหรอ
เออล่างบ้านห้องห้องแรก
เฮ้ยแบนแบน
แตก
ลงมาละ
ใครลงพี่อันลงเหรอ
ไม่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 ต้องสนใจพี่
ตอนดูไล่เข้าไปเข้าไป
แตกหนึ่งดับแตกดับแตก
สวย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 มาอยู่หน้าประตูเนี่ย
แตก
ขึ้นไปแล้วแตก
เฮ้ยสวยไอ้เหี้ยโอ้ยพอดีแกทำเกมแกทำเกมแตกดำแตกดำแตก
เฮ้ย อาร์ พี จี เหี้ย
โดนเหลือ
พาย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 ข้างบนพายข้างบนหัว
อุ้ยแบ็คแจ็คอยู่นะประตู
เฮ้ยใครมีตู้บ้างเก็บตู้ให้หน่อยไอ้แตกดำแตกดำแตกหนึ่งดำแตกหนึ่ง
แบ็คแจ็คอยู่หน้าประตูนะระวัง
ดำแตกดำแตกเก็บให้หน่อยไม่ใช่ดำนี่หว่า
ตัว
แตกแตกคนเจ้าแตกเก็บ
แบ็คแจ็คอยู่
ไว้
แตกหนึ่งเฮ้ยแตก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
แตกเทพ
แบ็คแจ็คแบ็คแจ็คหน้าบ้านแบ็คแจ็คหน้าบ้าน
ตัว
ตัวในห้องเล็ก
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครยิงวะ
ของมา
ผมนี่แหละ
เฮ้ยแบ็คแจ็คแบ็คแจ็ค
แบ็คแจ็คดิอัดหัวแล้ว
เอาดิดิเอาดิแตกหัวไอ้สัตว์
สวย
แค่โดดมาของกูสองตัวกูโดดปุ๊บมันจุกขึ้น
แตกหนึ่ง
แต่แม่
ผมโดนมั้ง
ไกลตัวตัว
ไอพี่อัดไป
พี่ผมเห็นอยู่
ไอพี่อัดหลัง
มันโดด
ตัวไม่ตายพี่อัด
ไกลเอา
แตก
สวยไกลอีกตัวนึงไกลหน้าพี่
ฝั่งนี้มันมีคนนะเมื่อกี้เนี่ย
ไกลหน้าพี่เจ็บแล้ว
พี่อัดไก่
แตก
อยู่ในห้องในบ้าน
มาหลังเฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมาอมหน่อย
เฮ้ยเหี้ยเกือบตายสัตว์กูโดนไหนยิงวะ
หัวตัวหัวตัวหัวตัว
เราช่วย
ตัวตัว
ตัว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 
พาพาตัวตัว
เอาไปพาไปพาดีกว่าแตกพาแตก
พาแตกพาแตกไปแจ็ค
ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อันหน้าบ้าน
ไปไปไป
หัวหัวสองพี่อัด
เดี๋ยวค่อยเคลียร์ของ
เฮียโล่ไม้กูสองร้อยอัน
เติมแล้วมาเติมแล้ว
อุ้ยเกือบตายเฮีย
พาตายพาตาย
ไอ้บอสจะตาย
พาแตกสวยเดี๋ยวเก็บเองนี่บอสแต่กูเกือบแตก
เขาโดนกันอยู่มะ
ให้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 เทพเท่าไหร่นะพี่
เขาโดนกันอยู่นี่ยี่สิบเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้มะเขาโดนกันอยู่มะ
อุ้ยสามสองสองตัวสองตัว
กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น
แตกหนึ่ง
พาหลังพาหลัง
ดูหัวหัวหัว
หัว
ไปที่หัวตัว
ไอ้โฟเอาล่างดีกว่าไอ้โฟเอาล่างดีกว่า
ไปไป
กูตาย
โอ้ยโฟแตก
หัวหัวหนึ่ง
ยิงหน่อยดิ แตก
แตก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 กูได้
ข้างบน